สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราเรารู้เพียงว่านะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ เพราะว่ายังไม่เป็น รอบสัญญาณที่ชัดเจนนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งที่สูงกว่าไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นนะฮะก็ยังเหลืออีกนิดนึงเนาะนะฮะเหลืออีกในระดับหนึ่งนิดเดียวนะครับจะเข้าจุด over แล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่ายังอยู่ในช่วงของการพักตัวหรือเรียกว่าเป็นเบรกย่อนั่นเองนะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวกับอ่อนแรงเท่านั้น เราก็จะเห็นได้ว่านะครับเห็นไหมฮะไม่เมื่อไม่มีแรงซื้อแรงขายกราฟมันก็จะเกิดการพักตัวมันไม่ไปไหนสักทีมันไม่เคลื่อนที่นั่นเองนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ตรงนี้เกิดจาก Action Market นะฮะ ก็คือตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว สิบ แท่งก็ยังไม่ไปไหนนะครับ เมื่อวานเราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะฮะห้าแท่งย้อนหลังบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงเนาะนะครับได้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น ผลปรากฏว่าก็ขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาที่เดิมเลยนะฮะนะเป็นการจบรอบนะฮะเป็นการจบรอบสัญญาณ ส่วนวันนี้นะครับ ต่อจากนี้ในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับโดยโดยเปอร์เซ็นต์การลงจะเหลืออีกนิดนึงนะครับ ก็จะลงได้ไม่เยอะแล้วนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้ชัดเจนนะครับ เป็นหลุมๆเนินๆก็คืออยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะฮะส่วนตลาดตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง และมีแนวโน้มว่าจะลดลง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดยังคงเป็นรอบสัญญาณสั้นๆนะครับ ในระยะใกล้วันนี้อาจจะอยู่แคบกว่าเมื่อวานนะฮะวันนี้อาจจะอยู่แคบก่อนนะครับ ก็วางแผนการนะครับ ใครเทรดใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงก็ขีดไว้นะครับ หาโซนคาดการณ์ให้เจอแล้วก็นะฮะรอสัญญาณที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่ยังไม่ไปไหนเลยเนาะนะฮะเป็นขาลงที่ขัดแย้งนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดแล้วถึงจะเลือกทางนะครับก็ผลปรากฏว่าก็ย่อตัวลงมานิดเดียวแล้วก็วิ่งขึ้นไปเป็นจากเป็น Action Market ทำให้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นถูกต้องนะครับตอนนี้นะครับทำ Higher High กับ Lower High มากเราถึงจะเจอโซนคาดการณ์ที่จะ buy นะครับโซนคาดการณ์ที่จะ buy หรือเรียกว่า demand zone นั่นเองนะครับส่วนโซนคาดการณ์ที่อยู่ใน เอส แอล นะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะอยู่ตรงบริเวณนี้ใครวางแผนดีๆนะครับต้องวางแผนตามลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern ก่อนนะครับส่วนในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะอยู่ในอีกระดับหนึ่งเหลือนิดเดียวนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับตอนนี้เป็นรอบสัญญาณการพักตัวนะครับยังไม่เกิดการเคลื่อนที่สักเท่าไหร่รออีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้กราฟมันเดินทางเนาะนะฮะอาจจะอยู่จะมีไม้การเคลื่อนที่ระยะใกล้อยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสัก แป๊บหนึ่งนะยังสองสามแท่งไงยังไม่ไปไหนไกลนะครับตอนนี้วางแผนกันดีๆนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ